มื้อวันอาทิตย์บ่เห็นเห็นอยู่อยู่ไสอยู่หันบ่
แม่นครับ
อยู่หันผมแนมเห็นหรืออยู่พุ่นหรืออยู่นี่อยู่นี่นะ
อยู่พุ่นพุ่น
เนาะแม่นบ่ ผมว่าผมแนมเห็นอยู่มื้อนั้น
พ่อได้กินอยู่มื้อนั้น
คืออยู่ติ ผมว่าเฮ็ดหยังกันวันเนี้ยนี่วันนี้บ่เคยเห็น เอื้อนน้อม น้อมด่างครับผมเอาด่างล้อมไว้ตอนปลามาใส่บ่บัดนี้
ผมว่าตอบไม่ว่อน
โอ้คันเป็นแบบนี้ไปเห็นฝูงปลาเนาะ ฝูงปลาแต่บัดนี้เฮาก็อ้อมไว้จังซี่ว่า ผมว่าสิไล่ปลาบ่โจรอยู่นี่สามคนหนึ่งเนาะ เฮาไปทางพุ่นมันก็สิมาอยู่ทางพี่
มันน้ำมันกว้างน้ำมันขึ้นหลายมันก็เลย
มื้อนั้นบ่มีน้ำนะครับอยู่นี่
แม่นมื้อนั้นน่ะมื้อนั้นน่ะเออมื้อนั้นละมื้อมื้อมื้อเจ้าตึกอยู่มื้อนั้นน่ะน้ำมันแห้งเด้มื้อนั้นน่ะ มันคอนน่ะ
เอ้ยว่าสิได้เอาปลาลงคลิปเนาะมันเนาะ
มื้อไหนนอนที่แห้งดีเนาะ
<laughs>
เมื่อไม่จะตัวละห้าโลเนาะปลาตองไก่เนาะ
แม่นบ่
ครับ
โอ้ย เสียดายเด้ <laughs> มื้อนั้น ผมไปไปทายคนบ้านพังน้ำเขาเจ้ามาหว่านแหอยู่หันอยู่คลองตัวนั้น ผมได้ออกมาแม่นอยู่คลองหันผมออกมาเอ้า
ไง
ที่นี่เฮ็ดหยังวะ <laughs> มันแดดได้มื้อนั้นน่ะ
เขาเจ้าได้บ่ครับมื้อนี้
บ่ เขาเจ้าย้ายมาหม้องนี้ตัว มาได้ปลาอยู่หม้องนี้นี่ มันเป็นคลองอยู่หม้องหันเมื่อเช้านี้เพิ่นพาอันขี่มอไซค์มาเพิ่นยามปลาคอใหญ่ออกแหว่าซั่นเพิ่นมาเพิ่นว่าอันสิเป็นคือเก่า <laughs> น้ำมันขึ้น <laughs> มันท่วมเบิดแล้ว
โอ้เพิ่นมาอยู่ดอก
เมื่อเช้านี้เพิ่นขี่รถมาใส่สองคนเพิ่นว่าจะมาเอาแขนๆว่าซั่น
คือกันแล้ว
<laughs> มาเพิ่นน้ำมันเป็นแนวนี้ฮะ
โอ้ยอุ้มปลาตองไก่ตัวนั้น
ลงคลิปเนาะ
ลงคลิปเด้อ
แม่นบ่ โอ้
ไงดีมื้อนั้น
หาวโบ้นะครับมื้อนี้
หาพวกโลเลยติ
พ่อใหญ่ก็ได้ไหม
ห่วย
ปลาสามสี่ตัวได้ว่างแล้วเนาะ
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
ต่อไป พอไง อีกแง่เอ็นเบอร์ที่คิดกว้างกว้างกว้าง
แม่นบ่ ป้าดมื้ออื่นมีอีกบ่นี่
ว่ากันน้ำขึ้นเดี๋ยวบ่ได้มาแล้วครับ
บ่คือดอกเนาะ มันมันมีแต่สิขึ้นเด้บัดนี้บ่มีลงเด้บัดนี้ น้ำมันจะไหลเข้าแหม
ปลาตัวเดียวก็บ่เห็นบ่อนอยู่นี่
บ่เห็น
ว่างนั่นเป็นจังไดนั่นว่างนั่นปลาก็ขึ้นดีแท้
เอาแล้ว
มันมันเลิกบ่
มองใดครับ
นั่นนั่นว่างใหญ่ฟากนั่นแหม
ข้างๆกันดิ
โอ้น้องนั่นน้องเล็ก
โอ้ยปลาขึ้นนี่ไม่แต่บักใหญ่ๆ
นั่นไว้ นั่นละปลามันได้เพียกับน้องนั่นล่ะ
แม่นบ่ ได้แพ้ตัวนั้นล่ะติ
ครับ
<laughs> สิกินข้าวบ้านบ่
มีซีรีส์ติ
เก่าผมยินเสียงแหตัวท่าตัวท่า
เวลาเวลาเฮาไปตอนมาไปตอนจังได
ไล่ขึ้นนาเนี่ย
ไล่มาแต่พุ่นติไปหนามาติ
ครับ
โอ้อันนี้เฮาเฮาเฮ็ดขวางทางเพิ่นไว้
ได้กระมังละสี่ตัวหาตัวด้วยครับแต่ละมือ
โอ้ โอ้ยเสียดายเด้เนาะน้ำมาก่อนฝนตก
นี่เหรอ ครับ
ฝนตกบางหันล่ะวะบางสองมื้อหั่น
มันตลบหลังบักจ้อยติ
ประมาณว่านี่นั่นเนาะมันเป็นเมื่อยเนาะ
<laughs>
เมื่อยแค่
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตัวแม่นบ่เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อน
หมู่ผมมา
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เนี่ยมาผมก็บ่เคยเห็นเนาะแนวนี้เอ้าคือแม่นปลาขึ้นอยู่กลางๆมันปลานี่มันหยัง
เหมือนเป็นน้ำมันเดี๋ยวจะขึ้นฮอด ฮอดรถอีกหานาทีสิหกโมง
<laughs> มาแนวติ
โอ้ยเดือดดอก
มันบ่ได้ป่าไหมครับมันมันป่าตัวนั้นมัน มันสีแหบ่ได้มันไหม
โอ้มันเสียก็คุ้มเอาติบัดนี้
แม่นครับ
ได้บ่บัดนี้
บ่ครับ
บ่ได้เลย
ครับ
โอ้ย
หกโล
คือบ่คือบ่กางไว้มื้อรุ่นมาเฮาก็มา
<laughs> เพราะมันอยู่ตลาดอยู่อำเภอน้ำพองมันอยู่ตลาดไม่อยากเสีย
ยามันเสียติ
ต้มก็ดีกว่านี้นะไฟว่าเนาะ
ต้มก็ดีติ
เอาน้ำ
น้ำเขื่อนหนองหวายนี่น้ำเต็มบ่
ฟังหนึ่งเห็นมันแห้งนะครับ
บ่ช่วงนี้น้ำสิบ่คักบ่โทบ่ ผม
นั่ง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 ครับ
ผมบ่ทันได้ไปบ่ได้ไปโดนแล้ว
แห้งครับแห้ง พระเจ้าใส่กิฟอยู่ไหม อยู่อันห้องอยู่ไหม
ผมไปถ่ายคลิปอยู่หั่น หลายคลิปอยู่ตัวอยู่เขื่อนหนองหวาย
เลิกนะ ผมก็ไปตึกอยู่เวลาน้ำแห้งแต่มีรอบเมื่อกี้เราไม่ได้ไป
ช่วงน้ำแห้งติ
ครับ
ยามหน้าแล้งมุดยิงปลาเนาะ
ครับปลา
พวกปลา ปลาเครื่องปลามันมีปลานั่นหลายหลายผมเคยไปตึงแหอยู่เทื่อนึง
มัน
ปลาอีกำปลาเพียเห็นไหมตัวดำๆอะ
ต่อมว่าคนร้อยเอ็ดนี่หยังเราไปยิงปลาดี ต่อมสิต่อมคนร้อยเอ็ด เราไปเฮ็ดคลิปอยู่นี่
ไอ้ คนที่ยิงปลาอยู่หันประจำก็ไอ้
แดกตัวยิ่ง
ช่องเอ็มแหม ช่องเอ็มเอ็มหมอเอ็มน่ะอยู่หันน่ะถ้าขี่รถเก๋งมาหรอก ยิงปลาอย่างเดียวได้เพิ่นนี่
แม่นครับ บ่ได้หลายจ้ะ
วันใดของเธออยู่แต่มันอยู่ <laughs> ผมมัน บ่มีกล้องที่ลงน้ำคือเขาที่ใส่โทรศัพท์ เขาก็ใส่โกโปรพุ่นลง กันน้ำได้พร้อมมุดน้ำได้พร้อม มีมนุษย์กบพุ่น <laughs> ใส่สุด
ถามมันบ่อนไปอยู่ด้วยครับ
แม่นอยู่ครับมันบ่อน
<laughs> แต่มีฝานต้องบอน มันบอกไปก่อนบอนเนี่ยไปก่อนบอนไป
มันน่ะขึ้นจากตัวเตี้ย
บ่ครับ
ห่วย
กัดเดี๋ยวอันนึงนี่
มันว่าน่ะเมียป่าว่าเมียไรไร <laughs> ว่าน่ะเมียว่าน่ะอยู่
หอดฟันเลี้ยวไว้เนาะไป ย่าง
น้ำก็พอดีพอดีเนาะ
ปวดจึกมาเริ่มปวดแขนแล้วเด้
เป็นกัดด่างครับผมเอาด่างกัดอ้อมกว้างๆไปจังซี่แหละครับผมแล้วก็ไปตอนปลามา เข้ามาแล้วก็ปิดทางมันไว้ พากันตึงเหี่ยวบัดนี้ บางน้ำบกน้ำลงบางหันเพิ่นได้กันว่าซั่นนะครับ ได้อยู่ ปลาตองมีตัวใหญ่ว่าสี่โลห้าโลมันก็บ่ตัวน้อยเด้อปลาตอง
ว่าถ้ามีแรงมากเขาได้อยุทางปุ่น ทางเขามามันว่าไปวัน แต่ว่ามิได้ขึ้นแล้วนะ
นั่นเด้ปลาหยังนั่นน่ะ นั่น นั่นดิ
มันก็ต่ำมาประตองหน่อย
<laughs> อันนี้ตัวปลา
มันมันอยู่ออกกล่องตัวนี้
นั่นนี่
เอ้ยตัวน้อยโพดเว้ย
ตัวน้อยโพดเตี้ย <laughs> อะไรบ่โจรผมว่าอะไรบ่โจรนี่นี่ ปลาตองลายปานนี้ คันมีจักหกเจ็ดคนนี่คืออยู่นี่
โอ้ยหลายคนหรอกเขาจะหกเจ็ดคน
แม่นบ่
มันไล่มาไตป่าไล่เนาะพี่ว่าเนาะ
ลากโค่นน่ะเนาะเคยเฮ็ดบ่
โอ้ยน้องนี่ว่าดับย้อนโคนเนาะพี่ว่า หัวหน้าแรงเนาะ
นะอันช่วงน้ำใสๆบ่
น้ำมันลงครับหลัก
ลากไป
โคนหลักโคน
คนกับ ผู้ลากก็ลาก ผู้ด่าแหย่างน้ำก้น <laughs> มันบ่มีบัวมีแหนเนาะมันเป็นเป็นแปลนไปเลย
มันแห้งดูแล้วมันก็ แหนบ่เกิด
บ่เกิดนะมันแห้ง เห็นหน้าปลาแล้วครับผมตัวหนึ่ง
บอนบอนบอน
เหลียวไปใส่ก็บ่เห็นปลาบ่อน
ยินบ่ต่อนี่ไปว่านบ่ขวมจักเสือ
เอาไม้ซักไว้ หาปอมไปอันนั้นไว้ ไปไปร้อยไว้
กี่ว่านี่ผู้ผู้ปอมผู้ต่อแล้วก็เจ้าหาวานเหียขวมบ่แม่น
เมียเขาเจ้าไม้ไว้
ใครเยอะ
หาแนวไม้ โอ้ยมันต้องเฮ็ดย่อไว้แนวแนวนี้ น้องมันแปลนปานนี่ มันสิไปไสก็บ่เข้าในย่อ
แม่นครับ
วานบำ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 ก็บ่ได้กลางเนาะแหก็ดี
มันบ่มีแนวของ
อยู่อยู่ตีนมองมันเลิกนี่ก็ได้นี่ นั่นยากนะ ตีนตะฟัน
โอ้ ที่เห็นเราที่คือปลาเนี่ยแข็งหรอก
<laughs> สร้างอึดป่าแท้
บ่แตกก็ได้เอา
ยังห่วยกับน้ำไหล
เอาตัวเดียวก็บ่มี
ต่างกันเดี๋ยวเมื่ออาทิตย์เดียว
ว่านเราปลาตากผมว่า แดดเมดมือ
อืมจุ่มแดงกดที่
มาตะวานวังสองสามมือครับผมพี่น้องน้ำมันบกแห้งมันน้ำแห้ง น้ำมันขอนนะครับ ได้ว่าสัน ได้หลายตัวมัน น้ำพึ่งขึ้นมาเมื่อคืนนี่ครับผมคืนเดียวเมืองน้ำ น้ำคืนเดียว น้ำไหลเข้าสามห้วย ไหลเข้ามานี่ ไหลออกห้วยเดียวติ ไหลออกน้ำพอง
อากาศก็ดี
อากาศก็ดีฝนสิมาอีกอยู่ คืนเดียวน้ำจะได้มาขึ้นไวคัก กัดกวงแห้งครับผมเฮ็ดกวงแห้งในป่าบ่จนดอกสามคนหนึ่ง <laughs> เทิงป่ากับบ่มีน้ำครับ ไว้โอกาสหน้าครับผมโอกาสหน้าหน้าแล้ง น้ำแห้งอีกก่อน ผมจะมาถ่ายถ้ำพี่น้องเบิง บึงน้องไม่สัตว์ ปลาหลายเลยครับจะย่ำย่ำมันขอน แต่นานี่มันจักสิไปห่วยเด้อเนี่ยมันหลายห่วยเนาะ พานไปท่องไปเที่ยวเบิดละปลาก็ได้
เอ้ยวัน บัวขึ้น ป่านี้มันก็บ่อนยากคือว่าเนาะ
มันบ่อนมันแปรตายไปมันยังบ่
ก่อนอย่าคิดว่าที่ใดมันง่าย
มันบ่มันบ่เนี่ยนะมันแนวมันอยู่ในน้ำได้เนาะ <laughs> มันเกิดในน้ำ <laughs> มันบ่ใจขาด
มันคักๆเนาะ
มันบ่ใจขาดนี่
เงี้ยนมันคักๆ
เฮียนมันก็คัก
เดี๋ยวไปใจก็บ่เห็นปลาบ่
เจ้านั้นถ้าเพื่อน ห่าง
ขันบ่อนนี่ตายเลยแม่นบ่
เที่ยวไหม
ขันบ่อนก็คือ
ที่แม่ คือเราเฮ็ดห่างแงไหม เราสอนวิธีห่างความดี เฮ็ดจังซี่
ทางไทยเป็นจังซี่เลยเนาะทางไทยกำโคกๆจังซี่เลย
บ่นี่แม่นตรงใต้ตวงแม่เราฟาดเกี่ยวมั่งพี่แหม่บ่เฮ็ดที่ส่งแหม่ เกี่ยวว่าพี่แหม่ ตั้งแต่เป็น แหสิบสี่ศอกลูกป้า
ปลาบ่มีหรอกครับผมน้องพี่น้อง
ตะวันเชื่อวันท่านเสียเป็นไง
โอเคครับผมขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
ต่อแหไทยเนาะ
บ่มีปลาครับผมบ่ได้รุ่นเลย
ที่เคยของเขานะโอ้โห
เห็นหน้าปลาตัวเดียวปลาตองครับ
ที่ผ่าสอบ
โอเคครับผม